ขอต้อนรับสู่ AV News ช่องมาว่าวครั้งนี้จะมาแชร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการ AV ของช่วงเดือนที่ผ่านมา part แรกข่าวสาร AV ข่าวแรกจากค่าย Peace Test ดารา AV ชื่อดังยูกิลูบินะถูกตำรวจญี่ปุ่นจับข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง จากคำสารภาพของเธอได้พูดว่าเธอไปซื้อยาเสพติดกับหนุ่มบาร์โฮสก่อนที่ยูกิลูมินะจะเดบิวต์ก็เป็นลูกค้าประจำบาร์โฮสอยู่แล้ว และมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก ไม่เพียงแค่เธอคนเดียว สาว AV คนอื่นๆ ก็เป็นลูกค้าประจำเช่นกัน ที่เดบิวต์ได้ก็เพราะผ่านคนกลางบาร์โฮส ข่าวต่อไปคือสี่พระเอก AV ที่เอมิฟูคาดะชื่นชอบ คนแรกยูกิยูซุรุจุดเด่นคือมี skill ลิ้นสุดขั้นเทพ คนที่ 2 ไทจิฮายาชิ จุดเด่นคือเครื่องมือที่มีมาแต่เกิดที่โคตรเจ๋ง คนที่ 3 โจโอชิมะ ชอบเพราะบุคลิกและความเป็นผู้ใหญ่ คนที่ 4 มูไคริคุ นอกจากหน้าตาหล่อแล้วยังรู้วิธีการทำให้ผู้หญิงมีความสุข เป็นพระเอก AV ที่สาว AV ทั่วไปต้องชอบ ในเมื่อเป็นการแนะนำจากสาวมากประสบการณ์อย่างเอมิฟูคาดะแล้ว คิดว่าน่าจะถูกใจสาวๆแน่นอน ข่าวที่ 3 สาว AV ปีศาจนานาซาวะมิอะตอนสัมภาษณ์เคยพูดขึ้นว่าเมื่อครั้งที่เพิ่งเดบิวต์ใหม่ๆ ยังไม่มีชื่อเสียง ก็มีคนรู้จักหลายคนจำเธอได้ นอกจากเพื่อนร่วมห้องและผู้ชายที่เคยรู้จัก และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือแฟนเก่าเธอทักมาหาเธอกันหมด แต่เธอไม่ได้ตอบกลับพวกเขาเลย เชื่อว่าผู้ชายทุกคนน่าจะเดาเป้าหมายของคนเหล่านั้นออกว่าทักไปเพื่ออะไร ซึ่งชีวิตเธอตอนนี้ก็กำลังไปได้ด้วยดี การงานดำเนินได้อย่างราบรื่น ทุกคนอย่าลืมไปติดตามผลงานใหม่ MIDE 983 ของเธอด้วยนะ ข่าวที่ 4 เกร็ดความรู้ AV ทำไมพระเอก AV ถึงไม่สามารถใช้เข็มขัดได้เวลาถ่ายหนัง ก็เพื่อหลีกเลี่ยงมือสาว AV ที่กลัวจะไปลากโดนเข็มขัด แล้วเป็นเหตุทำให้ต้อง NG กันหลายรอบ และสิ่งสำคัญสุดของการถ่ายหนังคือเสียง เนื่องจากเข็มขัดมีส่วนที่เป็นโลหะที่มักส่งเสียงรบกวน นี่จึงเป็นสาเหตุที่ไม่ให้ใช้เข็มขัด นอกจากว่าในหนังเรื่องนั้นๆ มีความต้องการ ไม่งั้นพระเอก AV ทุกคนคือไม่สามารถใช้เข็มขัดได้เลย ทุกคนลองสังเกตจากการรับชมผลงานโดยไม่ต้องกอหนังดูนะ ข่าวสุดท้าย ยูอิชิราสกะอำลาวงการอย่างกระทันหันหลังจากที่จบสัญญากับทางค่ายฟเรโน แล้วก็ได้ย้อมสีผมเพื่ออยากให้เป็นสัญญาณว่าจะไม่ถ่ายหนังแล้ว ผลงาน FSDSS 308 ที่ขึ้นฉายในวันที่ 7 ตุลาคม เป็นคำกล่าวอำลาสุดท้ายของเธอ ขอให้ชีวิตของเธอหลังจากนี้ราบรื่นไปด้วยดี ต่อด้วย part 2แนะนำหน้าใหม่ part แนะนำหน้าใหม่ คนแรกขอแนะนำคาซึมิริโกะ เธอเป็นเพื่อนสนิทของสาว AV ชื่อดังลิลีนานาซึโมริ ได้เดบิวต์ในค่าย S1 ออกมาอย่างเป็นทางการ และสิ่งที่เป็นประเด็นที่สุดคือเรื่องที่เธอเป็นอดีตไอดอล แม้ว่ายังไม่ได้เปิดเผยว่าเธออยู่ในวงไอดอลไหน แต่ดูจากหุ่นสุดแซ่บอันโดดเด่นของเธอกับยอดจองผลงานแล้ว confirm ได้ว่าเธอไม่ใช่หน้าใหม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมไปติดตามผลงาน SSIS 226 ที่ขึ้นฉายในวันที่ 26 ตุลาคมด้วยนะ หน้าใหม่คนที่ 2 ซุปเปอร์หน้าใหม่เดือนตุลาคมของค่ายมูสดิตส่วนสูง 170 เซนติเมตรที่มาพร้อมมาร์ชเมลโล่ระดับคับจี เธอคืออาซึมิมิไล อดีตนักกีฬาวิ่งระยะไกล ซึ่งมีหุ่นทรวดทรงที่เยี่ยมมากๆ ไม่ว่าจะสีผิวหรือรูปร่างก็ดูเลิศเลอไปหมด ผลงานใหม่ของเธอ MIDE 988 จะขึ้นฉายในวันที่ 2 เดือนพฤศจิกายนนี้ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามด้วยนะ หน้าใหม่คนที่ 3 ยูรินาโอกจากค่ายฟิต นอกจากมาร์ชเมลโล่ก้อนโตระดับพรีเมียมแล้ว ก่อนเดบิวต์เธอยังเคยเป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนไอไก่ยามากิชิ มีบุคลิกโดดเด่นที่ต่างจากหน้าใหม่คนอื่นๆ ผ่านประสบการณ์ออกกำลังกายมา 2 คน เธอดูอ่อนวัยและน่ารักมากๆ ผลงานใหม่ JUFE 340 จะขึ้นฉายวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ หน้าใหม่คนที่ 4 ซุปเปอร์หน้าใหม่เดือนตุลาคมจากค่ายไอเดียพ็อกเก็ตอดีตกาเวียไอดอลมิยูอินาโมริที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นราชินีแห่งชุดว่ายน้ำ ประสบการณ์ในวงการบันเทิงถือว่าเยอะพอสมควร และแน่นอนว่าแฟนๆ รู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่เธอผันตัวเป็นดารา AV ผลงานใหม่ IPX 768 จะขึ้นฉายในวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน เป็นหน้าใหม่เดือนพฤศจิกายนที่ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด part สุดท้ายช่วงขอพร แฟนๆ ขอพรหนังแนวแก้แค้นมา ช่องมาว่าจึงจัดให้คัดสรร5ผลงานประเภทจับจุดอ่อนของสาวโหดแล้วแก้แค้น MEYD 639 จูเลียแสดงสาวสุดโหดที่พักอยู่ข้างบ้าน IPX 585 นานามิมิสกิแสดงหัวหน้าบริษัทที่โคตรใจร้าย IPX 569 อาคาริสมูจิแสดงหัวหน้าสาวที่กลั่นแกล้งลูกน้อง IPX 750 มินามิไอซาวะแสดงลูกสาวของผู้รังแก CLUB 647 สาว AV หลายคนร่วมแสดง รับบทเป็นอดีตนางร้ายที่รังแกคนอื่น ถ้าคุณชอบ AV New ประจำเดือนนี้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนด้วยนะ ทุกคนมาขอพรกันตรงใต้คอมเมนต์ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดแจ้งเตือนด้วยนะ เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย